โอ้โห ผมบอกเลย ใบนี้ มาแน่นอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokemon World นะฮะวันนี้ครับอยู่กับผมครับเทรนเนอร์นะฮะ Kong-Galong นะฮะที่จะมาเปิดครับหาการ์ดโปเกมอนนะฮะที่เราต้องการกันเลยนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยที่ผมเปิดไปเนี่ยเกลือจัดเกลือจัดเลยฮะมาวันนี้ครับเราก็ยังอยู่กับชุดนี้เลยนะครับโปเกมอนครับ Sun and Moon นั่นเอง Double Burst นะฮะวันนี้ครับเราจะมาเปิดอีกสิบซองด้วยกันนะนะฮะสิบซองวันนี้เนี่ยผมบอกเลยขวาร้ายซ้ายดีวันนี้เนี่ยผมจะเอาทางด้านซ้ายครับสิบซองด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่าการ์ดที่ผมตามหาครับคือไอ้เจ้าตัวที่ขึ้น art บนกล่องนี่แหละที่ผมตามหาครับเป็นทางด้านของเรซิลัมกับลิซาดอนนั่นเองโปเกมอน tag team ครับสุดโหดของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่ซองแรกกันเลยดีกว่านะฮะมาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ จี เอ็กซ์ กันหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับและใบแรกที่ผมจะเปิดได้วันนี้เป็นทางด้านของไอเทมครับหินความมืดนะฮะมาที่ทางด้านของรูจูราครับเอเนจีครับปิปปี้ครับโอ้โหใบนี้เนี่ยบอกเลยน่ารักมากเลยทีเดียวโปเกมอนท่า fairy ครับมาทางด้านของซาวามูระครับโปเกมอนต่อสู้ฮะและทางด้านของใบสุดท้ายครับเป็นทางด้านของคิวคอนครับก็ บอกเลยเลยเกลืออีกแล้วครับผมซองแรกนะฮะมาต่อกันเลยอีกซองที่สองกันเลยดีกว่าครับอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าฮะและใบแรกที่ผมได้เป็นทางด้านของควิสโชฮะของคาซึระครับถัดมาครับมิโดริโน่ครับเอเนจีครับโคโรล่าครับอุซกกี้ครับนะฮะและใบสุดท้ายครับเป็นทางด้านของโกโนเซตครับผมฮะก็สองซองผ่านไปแล้วนะฮะมาต่อกันเลยที่ซองที่สามครับมันต้องมาแล้วล่ะนะสำหรับโปเกมอน จี เอ็กซ์ นะฮะตัวไหนก็ได้ tag team ให้มันรู้ครับว่ากล่องนี้มันมีนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมลองลองลุ้นแบบแบบเร็วๆบ้างลุ้นแบบไม่รู้ตัวนะฮะ Fairy Charm ครับแซนครับ Energy ครับมุมหน้าครับและเมลตันและมาเป็น ฟูโบเวอร์ครับการระดับ ที อาร์ ครับมาแบบฟอยฮะซองที่สามก็ยังเกลืออยู่ดีนะฮะมาต่อกันที่ซองที่สี่ต่อเลยซองที่สี่ของเราฮะมามันต้องมาแล้วสักตัวตัวไหนก็ได้เออให้ชื่นใจกันหน่อยนะฮะมาเป็นทางด้านของลาติอาร์ตครับนี่ฮะอโซนันครับเอเนจีครับโกสแบ็คครับยาโทโมริครับนะฮะและใบสุดท้ายเป็นบูเดนโตครับผมก็ยังไม่มาครับก็ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะฮะมาแต่ทางด้านของฟิลโบเวอร์ใบเดียวเท่านั้นนะฮะมาซองที่ห้ากันเลยดีกว่าตามหาโปเกมอน จี เอ็กซ์ มันก็ไม่ได้ครับมันมาแต่อะไรก็ไม่รู้ฮะวันนี้เนี่ยขวาร้ายซ้ายดีซองทางซ้ายของผมเนี่ยจะดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนี่ฮะมาเป็นฟิลทางด้านของเมืองชิองครับกาไบครับเอเนจีครับอุ๊ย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  บอกเลยเลื่อมๆมาแบบนี้นะฮะผมว่ามันน่าจะเป็น rare ธรรมดาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันโกสครับเนียบีครับและเป็นทางด้านของ ซึนเดะซึนเดะครับระดับ R ครับผมระดับ rare นั่นเองฮะใบนี้ครับเป็นตัวแท้งนะผมบอกเลยใบนี้เป็นตัวแท้งนะฮะเรียกได้ว่าฟอยวิบวับวิบวับนะฮะมาสองอันกันแล้วนะฮะแต่ นี่ครับผมยังเหลืออีกห้าซองเพื่อนๆคิดว่ามันจะออกซองไหนผมจะไม่เปิดเรียงแล้วเปิดเรียงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่มามันน่าจะเกลือฉะนั้นผมจะเลือกเลยนะฮะมาครับซองที่หกของเราฮะมาลุ้นกันฮะว่าตัว จี เอ็กซ์ จะมาแล้วหรือยังนะฮะนี่ครับก็เราก็จะลุ้นการ์ดแบบเดิมนะโดยการสลับเอาใบสุดท้ายขึ้นมาก่อนนะครับแก่งก้าครับอโลล่าดิกด้าครับ Energy ครับอุ้ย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  เฮ้ยขอบเรื่องเรื่องอย่างนี้วะ ขอบเรื่องเรื่องอย่างนี้วะ นะ หมูมาครับผมโอ้โห ผมบอกเลย ใบนี้ มาแน่นอนนะใบนี้ครับโลโลอูครับและใบต่อไปเป็นทางด้านของ เปอร์เซียน จี เอ็กซ์ ครับผมแต่ว่ามันเป็นระดับ เอส อาร์ ซะด้วยโอ้โห คือคืออยากได้ตัวนี้ไงเนี่ยนะแต่มันมาเป็นเปอร์เซียน จี เอส ครับเป็นทางด้านล่างสองของเนียสครับใบนี้เนี่ยโอ้โหเอาจริงมันก็สวยแหละนะเรียกได้ว่าวันนี้ครับเราตามหาตัว จี เอ็กซ์ เจอแล้วครับนะฮะมาแล้วใบแรกครับผมในซองที่หกฮะโอ้โหนะฮะก็ถามว่าพอใจไหมก็พอใจระดับหนึ่งครับเพราะว่าเราตามหาโปเกมอน จี เอ็กซ์ ไงตัวอะไรก็ได้นะฮะมาแล้วครับหนึ่งใบครับวันนี้ฮะเหลืออีกสี่ซองด้วยกันมาลุ้นกันต่อเลยครับนะฮะนี่ครับซองที่เจ็ดของเราครับวันนี้ฮะก็เทคนิคครับนี่ฮะสับขึ้นมาหนึ่งใบนะแบบนี้นี่ครับโคเทเนอร์ครับโฟนิตะครับผมม้าไฟจาก gen แรกตัวนี้นะฮะ Energy ครับเบกเบเตอร์ครับ เอบิวาร่าครับและใบสุดท้ายเป็นลิซาดอนครับแบบ rare นั่นเองครับแบบวิบวับแบบนี้เลยนะฮะก็สำหรับใบนี้เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นร่างสามธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ตัว จี เอ็กซ์ นะฮะแต่ว่าความสามารถของการ์ดใบนี้นั้นค่อนข้างดีเลยครับนะฮะนี่ฮะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะฮะแต่ว่าผมต้องการที่มันเป็นคู่กันไงเออมันไม่ใช่ใบนี้ใบเดียวมันต้องมากับเจ้านี่เจ้าเรซิรัมนี่นะฮะสามซองสุดท้ายครับวันนี้ครับนะฮะอ่ะ อย่าเสียเวลากันเลยครับผมซองที่เจ็ดครับมาครับโปเกมอน จี เอ็กซ์ ต้องมาโปเกมอน จี เอ็กซ์ ต้องมานะฮะถ้าผมไม่ได้นี่ผมจะเกลือมากเลยครับ มิวทูครับฮิโตโมชิครับเอเนจีครับ มอสเมนครับแซนครับและอุ้ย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 ผมบอกเลยโอ้โหตัวนี้มาแน่มาแน่โปเกมอน จี เอ็กซ์ ของผมและออกมาเป็น คูซี จี เอ็กซ์ ครับผมใบนี้ฮะเป็นระดับ อาร์ อาร์ ครับผมนะฮะโปเกมอนตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะเพราะว่า art มันสวยซะเหลือเกินครับตัวนี้ครับ นะฮะโอ้โหดูครับ ความสามารถครับกระพริบตาเย้ายวนนะนี่ฮะมาแล้ว จี เอ็กซ์ เรามาสองใบแล้วมาแล้วนะเหลืออีกสองซองครับ ไอตัวที่ผมตามหานะ เรซิรัมกับลิซาดอนมันต้องมาครับและมาถึงซองที่เก้าของเรากันแล้วครับมาดูกันเลย จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ ต้องมา จี เอ็กซ์ ต้องมานะฮะและใบแรกที่เราจะได้เป็นทางด้านของ โอ้ร่างสามครับผมโทเกคิสครับ ปี้ครับ Energy ครับ มิโดริยะครับ อีวุยครับและใบสุดท้ายเป็น ซาเรมครับผมร่างสองนั่นเองนะจ๊ะตัวนี้ เกลือว่ะคุณผู้ชม ผมขอกำลังใจหน่อยได้ไหมนะส่งมาเยอะส่งแบบพลังแบบทางด้านของการ์ตูนเรื่องอะไรเดียงงกุลแล้วกันของพอนจิงกิหน่อยได้ไหมนะ เพื่อตามหาโปเกมอนที่ผมตามหานะฮะและซองสุดท้ายของวันนี้ครับเรซิลัมลิซาดอนฉันเชื่อว่านายมีอยู่จริงนะต้องมาแล้วล่ะนะฮะ เหงื่อแตกเลยครับผมเรียกได้ว่าแบบโอ้โหคือแบบเปิดไม่ได้แล้วแบบแบบหัวร้อนอ่ะจริงๆนะเพื่อนๆนะฮะนะครับซองสุดท้ายของวันนี้ มันต้องมาแหละจริงๆนะ คือแบบมันจะไม่มาก็ไม่ได้อ่ะเออเราลุ้นมาขนาดนี้แล้วนะฮะ ซองสุดท้ายของวันนี้ครับยังไงก็ต้องได้ จี เอ็กซ์ ครับแท็กทีมยังไงก็ต้องมา ขอพลังกันด้วยครับนะฮะ นกหวีดผู้ตัดสินครับเฮ้ยโอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับไอ้โปเกมอนหน้าตัวนี้ดีอะ แม็กเกียวครับถ้าสายฟ้าครับนะฮะ อ่ะเพื่อนๆลองดูหน้าของมัน ยังไง หน้ามันกวนโอ้ยมากแค่ไหนฮะเพื่อนๆดู นะฮะสำหรับเจ้าใบนี้ครับมาเป็น Energy ครับ คิบาโกะครับคาราคาราครับแล้วใบสุดท้ายออกมาเป็นนิโคคิงครับผมโอ้โห จริงๆโปเกมอนตัวนี้มันเป็นธาตุ normal หรือเปล่าวะนะอันนี้ผมสงสัยอยู่ครับแต่ว่า ซีรีส์ใหม่มันมาเป็นธาตุพลังจิตเฉยเลยครับโอ้โหและซองสุดท้ายของเราครับเป็นเจ้าทางด้านของนิโคคิงนั่นเองนะฮะตัวนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะฮะ ก็ต้องบอกเลยครับ ว่านี่ครับเป็นทางด้านของการ์ดที่ผมเปิดได้นะฮะสิบซองวันนี้ครับ ก็ถามว่าพอใจไหมก็คือพอใจแหละนะ ผมว่าโปเกมอน จี เอ็กซ์ ครับมาถึงสองใบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเปอร์เซียนครับเปอร์เชียนเซียนสักอย่างนะเออ คูชีสครับนะฮะลิซาดอนครับซูเดซูเดะและทางด้านของฟิลโบเวอร์ครับ นี่ครับห้าใบนี้เลยนะฮะ ก็อยากจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นครับว่าความสวยงามของทั้งสองใบนี้มันน่ารักจริงๆนะเอออยากให้มาเปิดกันจริงๆนะฮะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Pokemon World นะครับวันนี้นะผมมาตามหาโปเกมอนนะที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราค่อนข้างคุ้มค่าครับเราได้โปเกมอน จี เอ็กซ์ มาถึงสองใบด้วยกันฮะแต่ว่าไอตัวที่ผมอยากได้เนี่ยไอเจ้าตัวนี้เนี่ย ยังไม่มานะนะฮะต้องดูต่อไปเลยครับว่าผมจะตามหาเจ้าเรซิรัมกับลิซาดอนเจอหรือเปล่าฮะก็สำหรับ อี พี นี้นั้นฝากไว้กันด้วยครับนะฮะอย่าลืมครับช่องทางการติดตามของเราครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook ครับ LYNX Trading Post ครับใครที่สนใจครับอยากสั่งซื้ออยากเปิดการ์ดไปผมครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee ครับผม LYNX Trading Post เช่นเดียวกันครับและช่องทางการติดตามสุดท้ายครับ YouTube ครับทางด้านของ Channel ครับ LYNX Trading Post เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้นั้นผมครับเทรนเนอร์ Kong-Galong ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับการเปิดการ์ดของผมครับเทรนเนอร์ฮะ Kong-Galong นะฮะอย่าลืมนะครับผมเรายังมีคลิปอีกมากมายเลยครับกับการเปิดหาการ์ดโปเกมอนอย่างนี้ครับดีๆครับอย่าลืมครับกด Subscribe ที่ช่อง LYNX Trading Post กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ